ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มจีหอยจะมาท่องบทอาขยานเรื่อง สามัคคีเภทคำฉันท์โดยมีสมาชิกดังนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวกชมน ตะการจันทร์
ดิฉันนางสาวนภัสสร ศรีปี ดิฉันนางสาวภัคมล มั่นคง
ดิฉันนางสาวกุลสตรี มีศรี
ดิฉันนางสาวฟ้ารุ่ง จันเติบ
และดิฉันนางสาวเบญพิลาบัณฑิต รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
ถึงมันระยาดยึด สุประพฤติ สงวนพัน หรือฤทธิ์สยาอัน อุปเฉทไมตรี ดังนั้นณหมู่ใด ที่บ่ไรสมัครมี พร้อมเพรียงมิพัดมี ระวิวาทละแวงกัน หวังถึงมิต้องทรง สยคงประสบพัน ซึ่งสุขเกษมสัน หิตกอบทวิการ ใครเล่าจะสามารถมานะอาจละรานหาน หากลางบ่แหลกลาง ก็เพราะพร้อมเพราะเพรียงกัน อวยกล่าวอะไรฝูง นารสูงประเสริฐคัน หรือสัพพสัตว์อัน เฉพาะมีชีวีครอง แม้มากหิกิ่งไม้ ที่ว่าใครจะใครลอง มัดกำกระนั้นปอง พละหักก็เต็มทน เหล่าใน ที่ไมตรี สละลีณหมู่ตน กิจใดจะควายพ้น บ่มีพร้อมมีเพรียงกัน อย่าปรารถนาหวัง สุขธรรมเจริญอัน มวลมาอุบัติบัน ลูกชะไหนบ่ได้มี ปวงทุกข์พิบัติสัน พพยันตรายกลี แม้ปราชญ์นิยมปรีติประสงค์ก็คงสม ควรชนประชุมเช่น คณะเป็นสมาคม สามัคคีปารมณ์ ทนิพัฒน์ทรำพึง ไปมีก็ให้มี ที่ว่ามีก็คำนึง เนื่องเพื่อพิโยจึง จะประสบสุขาลัย
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ